สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลธิดายิ้มย้อย วันนี้ดิฉันจะมาพาทุกท่านไปรู้จักเกี่ยวกับภาษาอาเซียนกันนะคะ อาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศ แต่ละประเทศจะมีภาษาที่แตกต่างกันออกไป งั้นเรามารู้จักกันเลยดีกว่านะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับคำทักทายในภาษาอาเซียนว่ามีการพูดยังไง คือประเทศที่หนึ่ง ประเทศไทยนะคะ เราก็ จะใช้การสวัสดี ก็พูดอย่างที่เราเคยพูดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ก็แล้วแต่นะคะว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ต่อไปค่ะ ประเทศลาว จะพูดว่าสบายดี คือจะมีเสียงเหมือนประเทศไทยนะคะ แต่คือใช้ศัพท์คนละศัพท์กันค่ะ อย่างนี้นะคะ เขียนอย่างนี้ ต่อไปนะคะ ประเทศกัมพูชา มีคำทักทายว่า สวัสดี สวัสดี โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ประเทศพม่า ประเทศเพื่อนบ้านเรา มีคำพูดว่า มิงกะลาบะ มิงกะลาบะ ต่อไปเป็น ประเทศเวียดนามนะคะ ใช้คำพูดว่า ซินเจ้า จะเหมือน ของคนจีน สำ- สำเนียงจะเหมือนของคนจีนนะคะ ต่อไปเป็นประเทศบรูไน จะใช้คำว่า Selamat datang Selamat datang ต่อไปเป็นประเทศอินโดนีเซียนะคะ จะออกเสียงเหมือน เหมือนประเทศบรูไน คือ ใช้ Selamat siang Selamat siang ต่อไปเป็นประเทศมาเลเซียนะคะ เหมือนประเทศบรูไนเลยค่ะ Selamat datang Selamat datang ต่อไปเป็นประเทศสิงคโปร์นะคะ จะพูดเสียงเหมือนจีนเหมือนกัน คือ นี่ฮาว นี่ฮาว ค่ะ ต่อไป เป็นประเทศฟิลิปปินส์ ใช้คำพูดว่า Kumusta Kumusta ค่ะ ต่อไป หมดแล้วค่ะ ก็ คือวันนี้ก็จะมาแนะนำแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะ นำการพูดขอบคุณหรืออะไรมา คอยติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ